สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Rukby Variety ครับ วันนี้ผมจะสอนเพื่อนๆเปิดใช้งานบัตรเครดิตธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ก่อนที่เราจะนำบัตรเครดิตไปชำระค่าบริการสินค้าออนไลน์ต่างๆนะครับผมมีวิธีการยังไงตามเข้าไปดูในคลิปได้เลยครับ สาเหตุที่เราต้องลงทะเบียนบัตรเครดิตก่อนการใช้งานนะครับ บัตรเครดิตเมื่อเราสมัครใช้บริการกับธนาคารแล้วนะครับ จะมีสถานะปกติคือเราสามารถที่จะนำไปรูดจ่าย อย่างเช่นว่าไปเข้าท็อปไปเข้าบิ๊กซีหรือโลตัสสามารถรูดจ่ายได้เป็นบัตรเครดิตได้ตามปกติครับ แต่ถ้าหากว่าเมื่อเราต้องนำบัตรไปผูกเพื่อทำการชำระผ่านออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือธุรกรรมออนไลน์ เราจำเป็นจะต้องทำการเปิดใช้งานบัตรเครดิตอีกหนึ่งขั้นตอน ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยในการใช้บัตรเครดิตในการชำระค่าบริการต่างๆ ทางออนไลน์ครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป เริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับ ขั้นตอนการดำเนินการนะครับ ก็เริ่มแรกเข้าสู่เว็บไซต์ครับ ตามด้านล่างนี้นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ เราก็พิมพ์เข้า Google นะครับ เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าจอนี้นะครับผม ก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ก็จะเจอ Verify by Visa กับ Mastercard นะครับ ครับผม และหลังจากนั้นนะครับ เราก็เลือกประเภทบัตรที่เราถือครับ เป็นประเภท Visa หรือเป็นแบบ Mastercard นะครับผม หากเป็น Visa ก็เลือกเป็นแบบ Visa ครับ และถ้าหากเป็นแบบ Mastercard นะครับ ก็กดทำการเลือกที่ Mastercard Secure Code ครับผม ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของบัตรเครดิตประเภท Visa นะครับ จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ จะมีคำว่า Visa อยู่มุมด้านขวาล่างของบัตรเครดิตที่เราถือครับ และอันนี้คือตัวอย่างของบัตรเครดิตประเภท Mastercard นะครับ จะสังเกตไหมครับว่าบัตรก็จะคล้ายกันครับ เหมือนกัน แต่ว่าจะมีวงกลมครับสีแดงกับสีส้มครับผม อันนี้เป็นแบบ Mastercard นะครับ ครับ หลังจากที่เรากดคลิกเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของบัตรประเภท Visa นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ จะสังเกตมุมด้านซ้ายครับ จะเขียนว่า Verify by Visa ครับ และตัวนี้เมื่อเรากดเป็น Mastercard เข้าไปนะครับ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ โดยมุมด้านซ้ายจะเขียนว่า Mastercard Secure Code ครับผม ครับผม การกรอกเอกสารของ Visa และแบบ Mastercard นะครับ ก็จะมีการกรอกเอกสารที่เหมือนกันทุกอย่างนะครับผม แตกต่างก็เพียงแค่ว่าเราต้องเลือกประเภทชนิดของบัตรให้ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างการกรอกเอกสารของ Mastercard นะครับผม ครับผม เริ่มแรกนะครับผม จะเห็นไหมครับว่าช่องสี่เหลี่ยมช่องแรกครับเขาให้เราทำการกรอกหมายเลข 16 หลักครับ อยู่บน Mastercard นะครับ ใส่ลงไปครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการกดคำว่าสมัครบริการหรือ Register ครับ คือการลงทะเบียนนั่นเองครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอที่ 2 นะครับผม ของแบบ Mastercard นะครับ เขาก็ให้ระบุข้อมูลส่วนตัว ชื่อนามสกุลต้องเป็นอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ครับ ตามหน้าบัตรเครดิตครับ จะสังเกตไหมครับเขาจะมีวงเล็บด้านท้ายไว้ครับ เราต้องกรอกให้ถูกต้อง อันนี้ก็คือชื่อที่เราต้องกรอกเข้าไปครับ อย่างตัวอย่างนะครับ อันนี้ไทยพาณิชย์ครับผม เราก็กรอกเป็นภาษาตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับ ตามนี้เลยครับผม หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้กรอกวันหมดอายุของบัตร ซึ่งประกอบด้วยเดือนแล้วก็คศครับหรือคริสต์ศักราชนั่นเอง ก็เอาตามหน้าบัตรมาครับ อย่างที่ 3 คือวงเงินของบัตรเครดิตครับผม อันนี้เราต้องทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าเรามีวงเงินบัตรเครดิตเท่าไหร่นะครับ ก็กรอกเข้าไปครับ อย่างที่ 4 ครับผม ก็คือเราต้องกรอกอะไรครับ กรอกหมายเลข 3 ตัวหลังบัตรครับ หลังจากนั้นก็เกิดกรอกวันเดือนปีเกิดของเรานะครับ โดยปีเกิดเป็นคริสต์ศักราชนะครับ หลังจากนั้นกดคำว่า next ครับผม ถัดไปครับผม ครับผม เมื่อกดถัดไปปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้าจอ ถัดมาครับผม ก็อันนี้ก็เขาก็จะแจ้งรายละเอียดว่าเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายไม่ต้องจำรหัสอีกต่อไปทุกครั้งที่ทำการชำระสินค้าบริการผ่านออนไลน์ท่านจะรับ รหัสแบบใช้ครั้งเดียวครับผมเราก็กดถัดไปครับผม หลังจากนั้นค่อยก็จะเข้าสู่หน้าจอถัดมานะครับ เราก็ หน้าจอนี้นะครับเขาจะให้ใส่ข้อความยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งข้อความจะไปปรากฏบนเว็บไซต์ของธุรกรรมออนไลน์ครับ เราก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ ตามหน้าบัตรของเรานะครับ ที่เราถือครับ ก็คือตามบัตรเครดิตนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นก็จะเลือกเมื่อเราทำการจ่ายผ่านบัตรเครดิตเนี่ยจะให้เขาแจ้งเตือนมาเข้ามาในระบบโทรศัพท์มือถือของเรานี่ที่ลงทะเบียนไว้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ซึ่งผมก็เลือกภาษาไทยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเลือกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ซึ่งถ้าหากมีหลายเบอร์เราก็ให้เลือกก่อนนะครับ แต่กรณีนี้ผมมีเบอร์เดียวครับ ก็กดคำว่า next ครับ ต่อไปครับผม ครับผมก็ให้ขึ้นหน้าจอโดยมีข้อกำหนดและเงื่อนไขของธนาคารผ่านการใช้บัตร mastercard ขึ้นมานะครับ เราก็กด I agree ครับ ก็คือกดยอมรับนั่นเอง แล้วก็กดคำว่า next หน้าถัดไปครับ เมื่อกดหน้าถัดไปปุ๊บ จะสังเกตไหมครับ จะขึ้นหน้าจอสุดท้ายครับ จะเขียนว่า congratulation ครับ ขอแสดงความยินดีครับ ก็คือการลงทะเบียนบัตรเครดิตของ Mastercard เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม กรณีว่าเราลงทะเบียนไปแล้วเกิดปัญหาคือลงทะเบียนไม่ผ่าน ลงทะเบียนไม่ได้นะครับ ก็ติดปัญหาโทรหา Contact Center ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ก็คือเบอร์ 027777777 ครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการลงทะเบียน บัตรเครดิตของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ แบบ Mastercard นะครับผม และถ้าหากเป็นแบบวีซ่านะครับผม ก็จะมีการลงทะเบียนที่เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันตรงที่ว่าเราจะต้องเลือกชนิดของบัตรให้ถูกต้องนะครับ ถ้าหากว่าเราเลือกผิดนะครับ ก็จะทำให้ไม่สามารถทำการลงทะเบียนได้สำเร็จครับ ครับผม หากคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ